ครับสวัสดี FC แฟนคลับน้องแอ้มชลธิชาและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกแล้วครับกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่ และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมมีข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หลังจากที่เธอจบจากการแสดงที่ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากนั้นเธออยู่ไหนและเธอทำอะไรอยู่ เดาได้ไม่ยากครับ จากที่เธอเคยทำอยู่เป็นประจำ ถ้าพักจากการแสดงจะมีอีกหนึ่งที่นะครับที่เธอต้องทำเป็นประจำรองจากการร้องเพลงคือไปโรงเรียนครับทุกท่าน ผมจึงได้เข้าไปเช็คที่เพจของคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อท่านนะครับ ที่โรงเรียนชานุมานวิทยาคม พบว่าวันที่ 27 นี้เด็กดีศรีชานุมานเธอมาเรียนครับทุกท่าน คุณครูมีโพสต์รูปเธอไปเรียนพร้อมข้อความเวลา 13:32 น.ดังต่อไปนี้ ลูกสาวแห่งชาติแอ้มน้อยของพ่อพ่อแม่แม่ได้คิวมาโรงเรียนแล้วพร้อมเคลียร์งานทุกวิชา เพิ่นว่าสู้ๆเด้อจ้าอีล่าน้อย เกรดเทอมนี้น่าจะดีตามคุณครูผู้สอนแหละ เด็กๆชอบโทรศัพท์เราก็ทำงานผ่านโทรศัพท์กันจ้า อยู่ที่ไหนก็เรียนได้เด้อแฮชแท็กคำสัญญาที่ชานุมาน แอ้มชลธิชา นี่แหละครับอีกหนึ่งหน้าที่ของเด็กดีศรีชานุมาน หลังจากไปสร้างความสุขให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านแล้ว ยามกลับบ้านก็ต้องมาเสริมสร้างภูมิปัญญาให้กับตัวเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆเด้อสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานสำหรับคลิปนี้ขอส่งข่าวสารของสาวน้อยจากชานุมานไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในการอัปเดตครั้งต่อไป ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจากคุณครูจากโรงเรียนชานุมาน และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ